ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมในเกม Jujutsu Kaisen Phantom Parade ผมเชื่อว่าตอนนี้ผู้เล่นหลายๆคนเนี่ยน่าจะเคลียร์เนื้อเรื่องหลักกันจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หรือไม่บางคนเนี่ยก็อาจจะติดอยู่บทสุดท้ายนะ เพราะงั้นในคลิปนี้เนี่ยผมก็เลยจะพาทุกคนมาเคลียร์คอนเทนต์ end game ของเกมนี้กันนะครับผมก็จะมีอยู่2คอนเทนต์หลักๆด้วยกันคอนเทนต์แรกก็จะเป็นโหมดหอคอยนะ ซึ่งยังไม่ได้อัปเดตเข้ามาในเกมตอนนี้นะครับส่วนคอนเทนต์หนึ่งเนี่ยก็จะเป็นคอนเทนต์ศัตรูอันตรายนะครับซึ่งคอนเทนต์ตรงนี้เนี่ยจะมีทั้งหมด 4 บอสให้เราได้เข้าไปตีนะครับและบอสแต่ละตัวเนี่ยมันก็จะมีความยากนะครับผมทั้งหมด 3 ระดับด้วยกัน จะมียากสุดขีดแล้วก็สุดขีด 2 นะ ซึ่งในคลิปนี้ผมจะพาทุกคนเนี่ยมาเคลียร์คอนเทนต์ยากนะครับผมของบอสทั้ง 4 ตัว ตั้งแต่บอสโกโจนะครับผมบอสวิญญาณคำสาประดับพิเศษ นักเรียนปี 2 โรงเรียนโตเกียว แล้วก็โรงเรียนเกียวโตนะ ส่วนใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมที่ถูกกว่าเติมเองไม่ว่าจะเป็นเกม Wuthering Waves Black Clover Mobile Honkai Star Rail Zenless Zone Zero และเกมอื่นๆอีกมากมาย ผมก็ต้องขอแนะนำร้าน Elasticshop ปลอดภัยการันตีไม่มี refund อย่างแน่นอน พอร้านเปิดมา 4 ปี แล้วก็จดทะเบียนการค้าอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ช่องทางการติดต่อเนี่ยสามารถติดต่อผ่านเพจ Elasticshop หรือว่าเพจ Elasticshop สำรองตามรูปที่ขึ้นให้ดูได้เลย หรือว่าจะแอดไลน์ Elasticshop มีแอดนำหน้าด้วยนะ เรามาเริ่มกันที่บอสตัวแรกนะครับผมอย่างบอสโจโกะนะเป็นบอสที่ผมแนะนำว่าถ้าโหมดนี้เปิดเมื่อไหร่ผมอยากให้ทุกคนเนี่ยมาทำการเคลียร์เป็นด่านแรก ๆเลยนะครับเพราะเราจะได้การ์ดที่ดีมากๆอย่างการ์ดใบนี้นะ ให้เรามาเคลียร์ก่อนไม่ได้ 3 ดาวก็ไม่เป็นไรนะครับทีนี้เรามาดูวิธีการจัดทีมในการเอาไปสู้กับบอสตัวนี้กัน ก็บอสตัวนี้เนี่ยเวลาที่เราเข้าไปสู้นะครับผมผ่านไป turn แรกเขาก็จะทำการกางอาณาเขตนะ ซึ่งวิธีการรับมือกับมอนในการกางอาณาเขตได้ของเกมนี้เนี่ยก็จะเหมือนกับในเนื้อเรื่องที่อาจารย์โกโจได้พูดไว้เลยว่า การรับมือกับการกางอาณาเขตเนี่ยที่ดีที่สุดนะครับก็ให้เราเนี่ยทำการกางอาณาเขตสวนกลับไปนะครับฝั่งไหนที่มีพลังเวทมากกว่าก็จะเป็นฝ่ายชนะไป ซึ่งก็เหมือนกับในเกมนี้นะครับผมถ้ามอนกางอาณาเขตแล้วแล้วในทีมเรามีตัวที่สามารถกางอาณาเขตได้เนี่ยให้เราทำการกางอาณาเขตสวนกลับไปนะครับอาณาเขตของเราก็จะลบอาณาเขตของโจโกะทิ้งไปนะ
領域展開、大漢鉄地戦、焼き切ってくれるわ。
おかか、困ったな。今ならできるよね。領域展開、地平円丼か。ねじろ。
แต่ผมก็คิดว่าตอนนี้ไม่น่าจะมีคนไปหาตัวกลางอาณาเขตมาในทีมได้นะครับ เพราะว่าตัวกลางอาณาเขตตอนนี้มีเพียงแค่ 2 ตัว นั่นก็คือโจโกะกับฮานามิที่เราต้องเก็บแต้มถึง 1,500 แต้ม ซึ่งตอนนี้ผมคิดว่าน่าจะไม่มีใครเก็บจนสามารถเป็นแลกได้อยู่แล้วนะครับ เพราะงั้นเราก็ต้องมาใช้เป็นทีมนี้นะ จะมีอาจารย์ใหญ่นะครับรุ่นพี่แซลมอนตัว original ของเกมระดับ R สายสีเหลืองอย่างไคโตะนะ และก็ตัวละครอย่างอาจารย์โกโจ ในส่วนของการอัพตัวละครนะครับตัวที่ต้องเน้นเป็นพิเศษเนี่ยก็คืออาจารย์โกโจนะครับอัพขึ้นเกรด8อัพตันได้ยิ่งดีนะส่วนเลเวลมากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับผมแล้วก็เลเวล skill เนี่ยแนะนำ ulti นะครับเลเวล6เป็นอย่างน้อย ตัวต่อไปรุ่นพี่แซลมอนนะครับตัวนี้ไม่ต้องอัพอะไรเลยก็ได้นะครับแต่ว่าสิ่งที่เราต้องอัพเนี่ยก็คือ skill นะ skill 3นะครับเราต้องอัพขึ้นมาอย่างน้อยก็เลเวล2ถึงเลเวล5นะครับเพื่อที่มันจะสามารถสร้างโอกาส stun ได้เพิ่มขึ้นนะครับคือเกมนี้เนี่ยต่อให้เรามีโอกาส stun 100%มันก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะ stun ทุกรอบนะครับมันมีบางรอบที่โอกาส stun 100%เนี่ยมันก็ stun ไม่ติดเหมือนกันตัวต่อไปก็คือตัวละครอย่างไคโตะนะครับตัวนี้เนี่ยถ้าใครที่เล่น combo ตามผมแล้ว damage มันไม่พอปิดมอนเนี่ยให้เรามาทำการอัพ skill ulti เพิ่มนะครับเพราะว่าเวลาที่เราทำการใช้ skill ulti เมื่อไหร่ตัวละครตัวนี้จะทำการมอบพลังคุณไสยกับทั้งทีมนะครับผมที่เลเวล1เนี่ยอยู่ที่ 64% นะครับแต่ถ้าเราอัพขึ้นเลเวล2เนี่ยจะเพิ่มขึ้นมาถึง 71% เลย ทีนี้มาในส่วนของการใส่การ์ดกันบ้างนะครับเริ่มกันที่ตัว sup 3ตัวกันก่อนนะครับเริ่มที่ไคโตะนะไคโตะเนี่ยผมจะแนะนำเป็น2การ์ดนะครับการ์ดใบแรกเนี่ยก็จะเป็นการ์ดระดับ SR ใบนี้นะครับผมเป็นการ์ดที่ผมมองว่าดีมากๆเลยนะครับมีความสามารถในการเติมเกจเมื่อถึง turn เราแล้วก็มีความสามารถในการเพิ่ม damage ให้กับทั้งทีมนะครับเวลาที่เราทำการกดใช้นะจะเพิ่มได้ถึง 35% เลยนะครับเป็นการ์ดที่ดีที่สุดของตัวละครตัวนี้แล้วแต่ว่าผมไม่มีถ้าใครมีเลือกใส่การ์ดใบนี้ได้เลยแต่ถ้าใครเปิดไม่ได้เหมือนผมนะครับผมก็ขอแนะนำเป็นการ์ดอันนี้นะครับซึ่งการ์ดนี้เนี่ยเราก็จะได้จากการเคลียร์ด่านนี้นะครับเป็นด่านในโหมดเดียวกันเลยนะด่านจะมีชื่อว่านักเรียนปี 2 โรงเรียนโตเกียวนะครับมาเคลียร์ครั้งหนึ่งเราก็จะได้การ์ดใบนี้มาแล้วส่วน2ตัวที่เหลือนะครับไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ใหญ่หรือว่ารุ่นพี่แซลมอนเนี่ยผมแนะนำให้ใส่เป็นการ์ดในการเพิ่ม damage นะครับผมจะหาการ์ดใบไหนก็ได้นะครับขอเป็นแค่เวลาที่เราทำการกดใช้แล้วก็จะเพิ่ม damage นะยกตัวอย่างเช่นการ์ดใบนี้นะครับเวลากดใช้ก็จะมีความสามารถในการเพิ่ม damage นะครับให้กับทั้งทีม 10% ส่วนรุ่นพี่แซลมอนนะครับตรงนี้เนี่ยถ้าใครมีการ์ดในการเพิ่มเกรดก็ใส่การ์ดในการเพิ่มเกรดให้กับทั้งทีมได้นะครับอย่างเช่นการ์ดใบนี้นะเวลาที่เราทำการกดใช้ก็จะเพิ่มเกรด 30% ให้กับยกตี้ซึ่งมันเป็นการ์ดที่จะช่วยเราเนี่ยสามารถจบเจ้ามอนตัวนี้ได้ไวมากยิ่งขึ้นแต่ถ้าใครไม่มีก็ไปใส่การ์ดพวกเพิ่ม damage อะไรพวกนี้ได้ส่วนอาจารย์โกโจดีสุดต้องเป็นมุราสกิอยู่แล้วนะครับใครมีก็ใช้ได้เลยแต่ถ้าใครไม่มีเนี่ยก็แนะนำว่าให้เรามาใส่เจ้าการ์ดโจโกะตรงนี้นะครับผมก็ถ้าเราไม่สามารถผ่าน3ดาวได้เนี่ยก็ให้เราไปตีมาก่อนนะครับผมให้ผ่านครั้งแรกนะผ่านดาวเดียวก็ได้นะครับเอาการ์ดมาใช้ก่อนนะแต่ถ้าเราตีไม่ผ่านจริงๆนะครับก็ลองไปมองหาการ์ดใบอื่นที่มันทำการบวกพลังไสยเวทให้กับเรานะครับใบนี้ก็ใช้ได้นะครับส่วนในคลิปนี้เนี่ยการ์ดที่ผมจะใช้เนี่ยก็จะเป็นการ์ดตามนี้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเล่นกันมาดูกันในส่วนของการกด skill ในการผ่านกันนะครับก็เงื่อนไขในการผ่านเจ้าบอสตัวนี้เนี่ยก็ง่ายๆเลยนะครับก็คือให้รุ่นพี่แซลมอนทำการ stun ทุกรอบนั่นเองนะครับใน turn แรกอาจารย์ใหญ่ก็ buff นะครับรุ่นพี่แซลมอนถ้าเรามีการ์ดในการเพิ่มเกรดให้เพื่อนก็กดใช้ไปเลยนะครับพร้อมกับ skill stun นะถ้าใครมีการ์ดในการเร่ง turn เนี่ยถ้าเราใส่การ์ดตามผมแบบเป๊ะๆนะครับผมเราก็ต้องให้รุ่นพี่แซลมอนนะครับ stun อย่างน้อย3 turn เราก็จะผ่านได้แต่ถ้าใครไม่มีการ์ดในการเร่งเกรด ulti เนี่ยเราก็ต้อง stun อย่างน้อย4 turn ขึ้นไปนะครับหรือไม่ก็อาจจะ5 turn เลยก็ได้นะตรงนี้ stun ไปนะครับส่วนเจ้าตัวนี้นะครับถ้าใครใส่การ์ดแบบผมก็กด skill การ์ดด้วยแล้วก็กด skill ที่3นะอาจารย์โกโจก็ใช้ skill ในการ buff ตัวเองไปนะครับตรงนี้ก็มาลุ้นกันว่ารุ่นพี่แซลมอนจะ stun มอนติดไหมตรงนี้ stun ติดนะครับเราก็ได้ไปต่อนะ
楽しくなってきた。
Key ในการผ่านของด่านนี้เนี่ยก็ง่ายๆเลยนะครับก็คือต้องให้ตัวละครอย่างไคโตะนะครับแล้วก็อาจารย์โกโจเนี่ยใช้ skill ulti ได้พร้อมกันใน turn นั้นนะครับเพื่อที่จะสามารถใช้ skill ประสานแล้วก็ skill buff ของ ulti ของตัวละครไคโตะในการเพิ่ม damage นะตรงนี้ใน turn ที่2นะครับอาจารย์ใหญ่ก็ตีธรรมดานะครับรุ่นพี่แซลมอนก็ stun เหมือนเดิมตัวนี้ก็ตีธรรมดานะครับอาจารย์โกโจก็ตีธรรมดานะครับมาลุ้นว่าจะ stun ไหมตรงนี้ stun ได้ไปต่อนะครับ ทีนี้ต่อใน turn ที่3นะครับอาจารย์ใหญ่ก็กดใช้ skill ที่ 3 ในการแปะ debuff นะครับผมให้มอนได้รับ damage เพิ่มขึ้น ส่วนตัวละครรุ่นพี่แซลมอนก็ stun เหมือนเดิมนะครับตัวนี้ก็ใช้ skill ที่ 3 ในการเร่ง mana ให้กับทั้งทีมเหมือนเดิม และอาจารย์โกโจก็ buff skill ที่ 3 ไปได้เลยนะครับ ตรงนี้มาลุ้นว่าจะ stun ไหม ถ้าไม่ stun แบบนี้แนะนำให้รีได้เลยนะครับ เพราะเดี๋ยวบอสมันจะกางอาณาเขต และทีมเราก็จะตายทั้งหมด ก็ถ้าใน turn ที่3เนี่ยเรา stun ติดเหมือนที่ผม stun ติดตอนนี้นะครับ เราก็จะสามารถจบเจ้าบอสตัวนี้ได้แล้วนะ แต่ถ้าใครที่ stun ไม่ติดเลยสักทีเนี่ยแนะนำให้ไปอัพเลเวล skill ที่ 3 ของรุ่นพี่แซลมอนก่อนนะครับ อัพขึ้นมาสักเลเวล4เลเวล5ก็ได้นะครับในการช่วยเพิ่มเปอร์เซ็นต์การ stun นะ และพอ 2 ตัวละครหลังเรามี ulti แล้วนะครับก็ให้เราทำการกดใช้ skill buff ของอาจารย์ใหญ่ไปได้เลยนะครับ ส่วนรุ่นพี่แซลมอนเนี่ยเราจะทำการ stun ต่ออีกรอบก็ได้เหมือนกันนะครับ หรือว่าจะตีธรรมดาก็ได้นะ ตอนนี้ผมจะเลือก stun ไปแล้วกันนะครับ และพอมาถึง ulti ก็ให้เราทำการกดใช้ไปได้เลยนะครับ อาจารย์โกโจใครมีการ์ดมุราสกิหรือว่าการ์ดอะไรก็ตามที่มันจะช่วยเพิ่ม damage ตอน ulti ก็กดใช้ตอน ulti ด้วยนะ ตรงนี้เรามาดู buff ก่อนแล้วกันนะครับ buff ที่เราจะมีของอาจารย์โกโจเนี่ยก็จะมี buff เพิ่ม damage นะครับผมต่างๆที่เราได้กดไว้นะ และตอนเรากดใช้ ulti ของตัวละครไคโตะมันก็จะมีการ buff เพิ่มสายเวทด้วยนะครับยังไงเจ้าตัวละครโจโกะเนี่ยก็โดนติดเบรกอย่างแน่นอนนะ ถ้าเราอัพ skill อย่างน้อยขึ้นเลเวล6นะครับ ตรงนี้ก็มาดูกัน
動くな。ジュレンソジェテ。術式反転赤。ツナ。
เรียบร้อยนะครับ มอนโดนไป 500,000นะ แล้วก็จะโดน skill ประสานต่ออีกรอบนึง โดนไปอีก 50,000นะครับ ที่เหลือเนี่ยเราก็ทำการโจมตีธรรมดาไปเรื่อยๆให้มอนตายได้เลยนะครับ ตีไปครับ
そう焦るなよ。
ตรงนี้สกิดแค่ทีเดียวก็ตายแล้วนะ จบไปได้ 3 ดาวนะครับ เงื่อนไขทุกอย่างครบนะ ไม่มีตัวละครถอนตัว แล้วก็เคลียร์บอสได้ภายใน 8 turn มาดูกันในบอสตัวที่2บอสตัวที่2เนี่ยผมมองว่าไอ้ด่านยากนะครับผมมันยากกว่าด่านสุดขีดด่าน1นะ ด่านสุดขีดด่าน1เนี่ยเราจะเจอมอนเพียงแค่2 wave นะครับ แต่ว่าด่านยากเนี่ยเราจะเจอมอนถึง3 wave มันจะมีโอกาสที่ถ้าเราใช้อาจารย์โกโจอาจารย์โกโจจะออกไปก่อนนะครับพอครบ7 turn แล้วเราจะปิดมอนไม่ได้ ส่วนทีมที่เราจะใช้เนี่ยก็จะเป็นทีมเดิมกับการไปโจมตีเจ้าตัวละครโจโกะเลยนะครับผมก็จะใช้เป็นเซตเดิมเลยนะ แต่ว่ารอบนี้ผมมองว่าเมมเร่งเกตอาจจะไม่จำเป็นสักเท่าไหร่แล้วนะครับ เพราะว่าด่านนี้มอนมันแพ้ทางสายสีฟ้าอาจารย์โกโจสามารถลาดมอนได้เกต ulti มันก็จะเด้งมาเต็มไวมากยิ่งขึ้นนะ ในทางด้านของตัวละคร support ผมก็แนะนำว่าเราไปใส่พวกเมมในการเพิ่ม damage จะดีกว่านะครับ ส่วนเมมอาจารย์โกโจ ถ้าเราผ่านเจ้าบอสโจโกะมาแล้วก็แนะนำให้ใช้เมมของบอสโจโกะไปได้เลยนะครับแต่ถ้าใครมีเมมมุราสกิอยู่แล้วก็ใช้มุราสกิเหมือนเดิมก็ได้ทีนี้เราก็มาดูวิธีเล่นในด่านนี้กันนะครับผมก็เริ่มมาอาจารย์ใหญ่ก็ buff skill 2นะครับรุ่นพี่แซลมอนใครใส่เมมเล่นเกตมาก็ใช้เมมเล่นเกตพร้อมกับ
鮭。
skill ที่2นะ skill ที่ 2 ถ้าใครสามารถ up level ได้ก็จะดีมากๆนะครับมันจะช่วยเติมเกจให้ทั้งทีมได้มากยิ่งขึ้น ส่วนตัวนี้นะครับผมก็ buff เพิ่ม mana อาจารย์โกโจก็ตีธรรมดาไปได้เลยนะครับ
やっちゃっていいの？
教育の時間だ。
ตรงนี้ไม่จำเป็นต้อง buff damage ก็ได้นะ เน้นตีธรรมดาให้จบไวๆใน
皆様前に集中を。
turn แรกนะครับ
そう焦るなよ。
ถ้าใครตีธรรมดาแล้วมอนไม่ตายลองไป up level skill 1ดูได้นะ
最善の一 手を常に考えろ。
ตรงนี้ก็ตีธรรมดานะครับผม buff เพิ่มเกจไปอาจารย์โกโจก็ตีธรรมดาครับ
そう焦るなよ。
เพราะถ้าเราไปให้อาจารย์โกโจเนี่ยทำการ
まだ授業は
buff skill ที่ 3 ก็จะเสียไปฟรีๆ turn 1นะ
最善の一手を常に考えろ。
พอเข้าใน wave ที่ 2 ตรงนี้เนี่ยเราจะให้อาจารย์โกโจนะครับผมทำการใช้ skill ulti แต่ไม่ต้องกดใช้เมมูราสกินะครับ
それ じゃおしまいにしようか。
อย่ากดใช้เมมูราสกินะ เดี๋ยวไม่งั้นมันจะ cooldown ไม่ทัน ตอนที่เรา ulti ใส่บอส ตรงนี้ก็ ulti ไปเลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องใช้เมมก็กดไปเลยครับ
始めよう。
皆様前に集中を。ねじろ。術式判定。赤。
พอผ่าน wave 2 มาเจอกับ wave 3 บอสนะครับผมเราจะให้อาจารย์โกโจเนี่ย
最善の一手を常に考えろ。
ลัดเจ้าบอสตัวนี้นะ ส่วนใน turn แรกเนี่ยเราก็ตีธรรมดาไปก่อนก็ได้นะครับ ตัวรุ่นพี่เนี่ยถ้ามี buff skill ที่ 2 เมื่อไหร่ก็ให้กดใช้ในทันทีนะ
今なら俺でも。
ตัวนี้อย่าเพิ่งกดใช้ ulti นะครับผมเก็บไว้ก่อนนะส่วนอาจารย์โกโจก็โฟกัสไปที่มอนเพื่อลัดในการเก็บเกจ
手加減はしてあげるよ。そう焦るなよ。
最善の一手を常に考えろ。
ทีนี้อาจารย์ใหญ่นะครับผมก็ใช้ skill ที่ 3 นะ รุ่นพี่แซลมอนก็ buff เกจเหมือนเดิมนะครับตัวนี้ก็ตีธรรมดานะ
今なら俺でも。手加減はしてあげるよ。
ส่วนอาจารย์โกโจรอบนี้ก็ buff skill นะครับ
さて、楽しくなってきた。
行くぞキャシ。
ทีนี้ใน turn นี้นะครับพอทีมเรามี ulti ทั้งทีมก็ลุยสิครับผมรออะไรนะ ตัวนี้ก็เปิด ulti combo กันไปได้เลยนะครับ
今なら俺でも。
อันนี้ใครที่ใส่การ์ดนะครับผมในการเพิ่ม damage ตอนกดใช้ skill เนี่ยก็อย่าลืมกดใช้ skill การ์ดใน turn นี้ได้เลยนะ
それじゃおしまいにしようか。
ส่วนอาจารย์โกโจก็ใช้ skill พร้อมกับกด skill ของเมมด้วย แล้วก็น่าจะจบมอนได้นะครับ ถึงแม้ว่าจบไม่ได้เนี่ยเราก็ยังเหลือ turn ให้อาจารย์โกโจเล่นได้อีก 1-2 turn นะครับ
術式判定。赤。
แต่ผมเนี่ยยิงตายในทันทีนะ แต่ถ้าไม่ตายในทันทีเนี่ยก็ยังโจมตีได้อีกประมาณ 1-2 turn เงื่อนไข 3 ดาวก็ครบนะ ทีนี้มาดูกับบอสโรงเรียนเกียวโตกันบ้างนะครับ ในด่านแรกเนี่ยเราจะเจอมอนทั้งหมด 3 ตัวนะครับ จะมีเซนอิงไมนะครับ เจ้าหุ่นยนต์แล้วก็มีวะนะ แล้วก็เงื่อนไขในการผ่านด่านของด่านนี้เนี่ยมันจะต้องบังคับให้เรานะครับผมใส่ตัวละครไคโตะแล้วก็ยูกิเข้ามาในทีม เพราะงั้นจานจัดทีมในการผ่านของเรานะครับผมก็จะเป็นเซตนี้เลยนะครับ จะใส่ตัวละครอย่างยูกิมาเป็นตัวละครสนับสนุนนะ แล้วก็ไคโตะนะครับผมใส่มาเพื่อทำการช่วย boost damage เวลาที่ทั้ง 2 ตัวใช้ ulti พร้อมกับอาจารย์โกโจ และก็จะมีการเปลี่ยน1ตำแหน่งจาก 2 ทีมก่อนหน้านั้นนะครับนั่นก็คือการถอดรุ่นพี่แซลมอนออกแล้วก็ใส่เป็นตัวละครนานามิเข้ามาแทนนะครับเหตุผลที่ต้องใส่ตัวละครนานามิเนี่ยก็เพราะว่าด่านนี้มันต้านทานสายสีฟ้า อาจารย์โกโจจะตีเข้าได้เบาลง เพราะงั้นเราก็ต้องการตัวละครที่สามารถช่วย boost damage ได้ถึง 2 ตัว เพื่อให้อาจารย์โกโจเนี่ยสามารถตีมอนได้แรงขึ้นนะ ส่วนทางด้านการ์ดที่ใส่นะครับตรงนี้ถ้าใครที่มีการ์ดฮิวเลือดระดับ SSR ก็จะเล่นได้ง่ายหน่อยนะครับเพราะมีความสามารถทั้งการฮิวเลือดแล้วก็การลด damage นะ แต่ถ้าใครไม่มีก็ไม่เป็นไรสามารถไปใส่การ์ดในการช่วยเพิ่ม damage ได้ แต่เราอาจจะต้องรีบ่อยๆนะครับเพราะว่ามอนเนี่ยมันมีถึง 3 ตัวมันอาจจะมีบางตัวไปตีตัว sup เราตายก่อนได้นะ แต่ถ้ามอนทุกตัวมันตีไปที่อาจารย์โกโจเนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่ดีมากๆ แต่ถ้าใครมีการ์ดในการฮิวเลือดอาจจะไม่ต้องรีบ่อยเหมือนคนอื่นนะครับส่วนตัว sup ที่เหลือเนี่ยก็แนะนำไปใส่การ์ดในการเพิ่ม damage ส่วนถ้าใครมีการ์ดในการเล่นเกจแนะนำใส่มาก็ดีเหมือนกันนะครับจะช่วย boost ให้อาจารย์โกโจ ulti มาได้ไวขึ้น ก็การ์ด2การ์ดนี้เนี่ยผมมองว่าเป็นการ์ดของสาย support ที่ดีมากๆนะครับนั่นก็คือการเล่นเกจกับการ์ดฮิวเลือด ทีนี้มาดูการเล่นกันบ้างนะครับผมว่าเราต้องกด skill ยังไงแล้วก็โฟกัสไปที่ตัวละครตัวไหนก่อน บอทเนี่ยจะมีทั้งหมด
最善の一手を常に考えろ。
3 ตัวนะครับ ซึ่งตัวละครที่เราควรจะต้องโฟกัสก็จะเป็นตัวละครอย่างเซงอินไมนะครับ เพราะว่าไมเนี่ยเขาจะมีเกจในการออก ulti เพียงแค่ 3 เกจเท่านั้น แต่ว่าตัวอื่นเนี่ยจะอยู่ที่ 4 เกจแล้วก็ 5 เกจนะ เพราะเราต้องจัดการไมให้ได้ก่อนนะครับ เพราะว่าไมเนี่ยจะเป็นตัวแรกที่ได้ออก skill มันจะมีโอกาสสูงที่จะฆ่าทีมเราได้ก่อนนะ ก็ใน turn แรกเริ่มมาอาจารย์ใหญ่ก็ทำการ buff ไปนะครับนานามิก็ใช้
手早く済ませましょう。
skill ในการเพิ่มเกจของการ์ดนะครับผมแล้วก็ buff ไป ตัวนี้ก็ buff mana นะครับอาจารย์โกโจก็ใช้
集中するんだ。
skill ที่
やっちゃっていいの？
3 ในการ buff นะ
では、
ทีนี้ก็ต้องมาลุ้นแล้วแหละครับผมว่ามอนมัน
教育の時間だ。
気張っていきましょう。
จะตีใคร
皆さんは前に集中を。さて、
ถ้ามอนมันซ้ำไปที่ตัวละคร
楽しくなってきた。
support เราตัวเดิมจนตายก็แนะนำให้รีได้เลยนะครับ
影流簡易領域。
แต่ถ้าโชคดีมอนตีที่โกโจแบบนี้ก็ไป
動かない方がいいわよ。
相手の動きを観察しろ。
ต่อได้ ตรงนี้พอมาใน turn ที่ 2 เราจะใช้ตัวละครอย่างอาจารย์ใหญ่นะครับในการใช้ skill ที่ 3 โจมตีไปใส่ตัวละครอย่างไมนะครับนานามิก็ยังคง
片付けます。
buff เหมือนเดิมนะตัวนี้ก็โจมตีธรรมดานะครับผมไปที่ไมได้เลยและอาจารย์โกโจก็เล็งไปที่ไมเหมือนเดิมนะครับ
集中するんだ。手加減はしてあげるよ。
気張っていきましょう。
行くぞ、キャッシュ。せいや。
これで様子見かな。
เราต้องรีบทำการเบรกไมค์ให้ได้ก่อนนะแต่ว่าตรงนี้เนี่ยตัว
動かない方がいいわよ。
最善の一手を常に考えろ。
sup ผมโดนตีกันไปคนละทีเจ็บมากๆ เพราะงั้นถ้าใครที่มีเมมฮิลเนี่ยสามารถกดใช้เมมฮิลในช่วงนี้ได้เลยนะครับแต่ถ้าใครไม่มีก็ลองลุ้นยื้อไปต่ออีก turn หนึ่งนะครับผมว่ามอนมันจะตีตัว sup ของเราเหมือนเดิมหรือเปล่านะ ถ้าไม่ตีก็สามารถไปต่อได้ ตรงนี้ก็ฮิวไปครับ
手早く済ませます。
นานามิก็ buff เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ก็ buff mana เหมือนเดิมนะครับ และก็อาจารย์โกโจก็เล็งไปที่ตัวละครใหม่เหมือนเดิม
手加減はしてあげるよ。
では、教育の時間だ。
ここが踏ん張りどころです。
後ろは任せてください。そう焦るなよ。
คราวนี้ไมค์ก็จะเกาะแตกนะครับผมไม่สามารถใช้
あなたなら当然。
skill ได้แล้วนะ แล้วก็เราก็คอยทำการกดใช้
相手の隙を見逃すな。
skill ประสานระหว่างตัวละครอย่างไคโตะแล้วก็อาจารย์โกโจได้เลยสำหรับในรอบนี้ ตรงนี้ก็ buff ไปครับ
片付けます。
นานามิก็ buff ต่อนะอันนี้ก็ใช้
今なら俺でも。
skill การ์ดและก็ ulti อาจารย์โกโจ skill การ์ดและก็ ulti ได้เลย
それじゃおしまいにしようか。
では、教育の時間だ。
気張っていきましょう。
แต่ถ้าใครเกรด ulti ทั้ง 2 ตัวมาไม่พร้อมกัน คือตัวนี้กับตัวละครอาจารย์โกโจมาไม่พร้อมกันเนี่ยแนะนำให้เรายื้อไปจนกว่า
ジュレンソジュス。術式反転。
ulti ทั้ง 2 ตัวจะมาพร้อมกันนะครับ
赤。
ไม่งั้น damage เราอาจจะไม่พอปิดทั้ง 3 ตัวนี้ได้ภายใน 7 turn นะ
すごい。
อันนี้ก็เกือบหมดแล้วนะครับ เหลือเป็นแค่ตัวละครมีวาตัวเดียวนะ
相手の動きを観察しろ。
เป็นกระสอบทรายรอให้เราฆ่าได้เลยนะครับ
さて、行きますよ。
ตรงนี้น่าจะผ่านแบบสบายๆแล้วแหละ มี skill อะไรก็กดไปได้เลยนะครับ
手加減はしてあげるよ。後ろは任せてください。
対象の7対3の点を弱点にする。こんな風に。
僕の分も頑張って。
ก็ถ้าเราเคลียร์แบบ 3 ดาวนะครับผมเราก็จะได้เศษอันนี้มาในการเอาไว้แลกการ์ดระดับ SSR ด้วย ทีนี้มากันที่บอสตัวสุดท้ายนะครับ นั่นก็คือ VS มากิและแพนด้านะ เงื่อนไขในการได้ 3 ดาวนะครับ ก็คือต้องไม่มีตัวละครในการถอนตัวแล้วก็ต้องเคลียร์ได้ภายใน 8 turn ทีมที่เราจะใช้เนี่ยก็จะเป็นทีมเซตเดิมเลยนะครับที่เราใช้ในการผ่านด่านเมื่อกี้นะเรามาดูกันในส่วนของการกด skill กันนะครับ การกด skill เนี่ยตัวละครที่เราต้องโฟกัสเป็นตัวแรกนะครับผมนั่นก็คือมากินะ เราต้องฆ่ามากิหรือไม่ก็เบรกมากิก่อนที่เกจ ulti ของมากิจะเต็ม เพราะแพนด้าเนี่ยเกจ ulti กว่าจะเต็มก็อยู่ที่ 4 turn ด้วยกัน มาใน turn แรกอาจารย์ใหญ่ก็ buff นะครับ นานามิก็ทำการ buff นะ ตัวนี้ก็ buff มานา อาจารย์โกโจก็ทำการ buff เหมือนกันนะครับ
時間だ。
ここが踏ん張りどころです。
皆様前に集中を。さて楽しくなってきた。
どっからでも来いや。
ほらよ。
最善の一手を常に。
อาจารย์ใหญ่ก็ skill ที่ 3 นะครับผมอาจารย์นานามิก็ buff นะ ตัวนี้ก็ตีธรรมดาอาจารย์โกโจก็ตีไปที่มากิ
やっちゃっていいの？
気張っていきましょう。
行くぞキャシー。セイヤ。
そう焦るなよ。
あらよっと。
それっと。
最善の一手を常に。
turn ต่อไปก็ตีธรรมดาครับ
片付けます。
อันนี้ก็ buff เหมือนเดิมนะ ตัวนี้ก็ buff mana นะครับ จะกด skill การ์ดเลยก็ได้นะ เพราะ skill card buff damage อยู่ได้
やっ ちゃっていいの？
2 turn อาจารย์โกโจก็ตีธรรมดาไปครับ
ここが踏ん張りどころです。
皆様前に集中を。そう焦るなよ。
あなたなら当然でしょう。
よっしゃ。
ทีนี้พอมากินะครับผมเกจแตกเป็นที่เรียบร้อยเนี่ยเราก็ทำการใช้ skill ของอาจารย์ใหญ่นะครับผม skill ที่3นะครับในการแปะเพิ่ม damage ไปที่ตัวละครแพนด้านะครับ
手早く済ませましょう。
แล้วก็นานามิก็ buff เหมือนเดิมนะ 2ตัวนี้เนี่ยก็ใช้
今なら俺でも。
ulti คู่กันไปได้เลยนะครับอย่าลืมกด
それじゃおしまいにしようか。
skill ของ Memory ด้วยนะ
ここが踏ん張りどころです。
แต่ว่าตรงนี้ถ้าใครที่ไม่ได้ใส่การ์ดในการเพิ่มเกจมาเนี่ยแนะนำว่าให้ดู buff ด้วยนะครับผมว่าอาจารย์โกโจยังมี
術式判
buff skill ที่ 3 ในการเพิ่ม damage ของตัวเองอยู่หรือเปล่านะครับตรงนี้ต้องดูดีๆด้วยนะว่าระยะเวลาของ
赤。
buff มันหมดหรือยังแต่ว่าระยะเวลาของผมเนี่ยมันยังไม่หมดนะครับเพราะผมมี buff ในการเพิ่มเร่งเกจมานะมันก็เลยทำให้ ulti มาพอดีที่ buff จะหมดใน turn ที่ 3 นะครับ ตรงนี้ก็ง่ายๆนะครับผมผ่านแบบสบายๆนะ
行くぞキャシー。セイヤ。相手の隙を見逃す。
จะมีอะไรก็ใช้ไปได้เลยนะครับเพราะว่ายังไงเราก็ผ่านอยู่แล้ว
行きます。
手加減はしてあげるよ。
行くぞ、総力戦だ。これで払い切る。
対象の7対3の点を弱点にする。私からは以上です。
行くぞ。
今です。
ก็ถ้าเราผ่านบอสทั้ง 4 ตัวนะครับ โดยที่ความยากระดับยากเนี่ย นอกจากการ์ดนะครับที่เราจะได้มาฟรีๆถึง 4 ใบแล้ว เรายังได้รับเศษเสี้ยวแห่งความทรงจำ SSR มาทั้งหมด 10 อันด้วย จะทำให้เรานะครับผมไปสามารถแลกของได้ที่ร้านค้านะครับ เราจะสามารถแลกการ์ดในการอัพดาวการ์ด SSR ใบไหนก็ได้มานะครับ ซึ่งตรงนี้ผมก็แนะนำว่าให้อัพพวกการ์ดมุราสกิก่อนนะครับในการปลด 1 ดาว ถ้าการ์ดมุราสกิใครยังไม่ปลด 1 ดาวนะ เอาเป็นว่าคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ
あとは知らん。
ไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า
てめえの死に様は
คลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับ
もう。